ตายแล้วไปไหนเหรอชอบไปไหนล่ะค <c oughs> ติทางไปของสัตว์พระศาสดาตรัสไว้5้าอย่างนะ,ะจะมีอะไรบ้างนะมีเทวดามนุษย์นะเปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรกถ้าเขาให้ยมเลือกเดรัจฉานกับเปรต ช่วยเลือกเปรตนะอ่าอย่าไปเลือกเดลสารเดลสารมันต่ำกว่าเปรตนะอ่าผู้เจ้าเรียงอย่างนี้เทวดามนุษย์เปรตวราาิสัยเดลฉานสัตว์นรกนะแล้วทำยังไงจะไปเกิดแถวเนี้ยนะผูเจ้าบอกว่ามนุษย์เทวดาเนี่ยยมต้องสร้างกุศล,ลกรรมมาบทสิทธ ความสะอาดทางกายวาจาสิบอย่างกายวาจาใจถ้าเป็นอกุศลกรรมบทสิบเธอจะได้อัตภาพที่ต่ากว่ามนุษย์ลงมาได้เปรตได้เดรัจฉานได้ส์นรกนะความสะอาดมีอะไรสะอาดกายสามอย่างบอกไปแล้วไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกรรมสะอาดวาจามีสี่ ไม่พูดโกหกคําหยาเพื่อเจ้าสออเสียดสะอาดทางใจสามอย่างไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฐิ <c oughs> พอเข้าใจไหมนะตายแล้วมีที่ไปเยอะนะเ,เลือกเอานะแต่ถ้าโยมต้องการสมนะต้องถ้าต้องการสมปรารถนานะ แล้วเลือกเกิดนะอยากเลือกได้นะพระองค์บอกว่าให้สร้างเหตุ5อย่างนี้ศรัทธาศินสุตตะจาคะปัญญาศรัทธาตถาคตอันดับ1ก่อน 2. เป็นผู้มีศินชี้ไปที่ศิน5้าสาการมีสุตตะก็สุตตะของคนที่เราศรัทธานะี่สุตตะของตถาคต 5. ้าสี่จาคะการเสียสละการแบ่งปันตั้งจิตถูกต้องด้วยนะให้ละความตรณีอย่าไปหวังผลในทานอย่าไปมีจิตผูกพันในผลอย่าไปมุ่งการสั่งสมอย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลกองทานนีน้และอย่างที่ 5. เป็นผู้มีปัญญาเห็นอริสตสีเห็นว่าละนิวรห้าแล้วจะเกิดปัญญาเห็นว่ารู้ การเกิดการดับเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นการดับไปนี้เป็นปัญญา